ก SCOR Model ต่อไปจะกล่าวถึงหลักการเบื้องต้นของแบบจำลอง โดยอ้างอิงการดำเนินงานในโซ่อุปทาน หรือ SCOR Model ครับ แบบจำลองอ้างอิงการดำเนินงานในโซ่อุปทาน หรือ SCOR Model เป็นเครื่องมือสำหรับการจัดการโซ่อุปทาน ที่พัฒนาขึ้นโดยสภาโซ่อุปทาน หรือ Supply Chain Council เรียกย่อๆว่า เอส ซี ซี ซึ่งเป็นสภาวิชาชีพด้านการจัดการโซ่อุปทานของโลก SCOR Model เป็นแบบจำลองที่แสดงถึงกรอบการเชื่อมโยงกระบวนการทางธุรกิจ ตัวชี้วัดผลการดำเนินงาน แนวปฏิบัติงานที่ดีเลิศ รวมถึงคุณลักษณะของเทคโนโลยีที่ใช้ในโซ่อุปทาน ในรูปแบบของโครงสร้างเฉพาะ โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสนับสนุนให้เกิดการสื่อสาร ระหว่างคู่ค้าในโซ่อุปทาน อันนำไปสู่การปรับปรุงประสิทธิผล ของการจัดการโซ่อุปทาน ตลอดจนกิจกรรมต่างๆในโซ่อุปทาน และประโยชน์ของ SCOR Model ช่วยในการจัดการปัญหาทางธุรกิจ โดยใช้การสื่อสารด้วยภาษามาตรฐาน ตัวชี้วัดมาตรฐาน รวมทั้งแนวการปฏิบัติทั่วไปของการดำเนินธุรกิจ ซึ่งจะช่วยเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจ และพัฒนาผลการดำเนินงานขององค์กรในโซ่อุปทานร่วมกันครับ จากภาพจะแสดงถึงโครงร่างของกระบวนการต่างๆ ในโซ่อุปทาน โดยใช้แบบจำลอง SCOR Model จากแบบจำลอง SCOR Model จะเห็นได้ว่าการพัฒนาโซ่อุปทานขององค์กร จะต้องจัดการในกระบวนการที่สำคัญทั้ง ห้า ส่วนได้แก่ การวางแผน Plan การจัดหาแหล่งวัตถุดิบ Source การผลิต Make การจัดส่ง Deliver รวมทั้งกระบวนการส่งคืน และการรับคืนสินค้า Return ให้เกิดความสอดคล้องในการปฏิบัติงาน แบบจำลอง SCOR Model ได้กำหนดขั้นตอนการพัฒนาการจัดการโซ่อุปทานเป็น สี่ ระดับ ซึ่งการดำเนินงานพัฒนาดังกล่าว ในแต่ละองค์ประกอบทั้ง ห้า ส่วนนี้ จะถูกกำหนดรูปแบบของกระบวนการ และการจัดการที่ทำให้การปฏิบัติงานขององค์กร สามารถบรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ได้ ขั้นตอนในการพัฒนาโซ่อุปทาน สี่ ระดับ มีรายละเอียดของการพัฒนาโซ่อุปทาน โดยใช้แบบจำลอง SCOR Model ซึ่งได้กล่าวไว้แล้วมี สี่ ระดับดังนี้ ระดับที่ หนึ่ง ระดับที่ สอง ระดับที่ สาม และระดับที่ สี่ SCOR ระดับที่ หนึ่ง ระดับบนสุด เป็นขั้นตอนการวิเคราะห์ถึงการแข่งขันในธุรกิจที่ดำเนินอยู่ ซึ่งต้องวิเคราะห์ถึงองค์ประกอบที่สำคัญภายในและภายนอกองค์กร ปัจจัยที่กำหนดความสามารถและความได้เปรียบในการแข่งขันที่องค์กรควรมี เช่น ความยืดหยุ่น และความสามารถในการตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า ความรวดเร็วในการจัดส่ง การบริการลูกค้า ต้นทุน เป็นต้น ปัจจัยเหล่านี้จะเป็นผลจากการดำเนินงานในกระบวนการวางแผน การหาแหล่งวัตถุดิบ การผลิตและการจัดส่งที่เหมาะสมกับองค์กร และสอดคล้องกับอุตสาหกรรมนั้น ผลที่ได้จากการวิเคราะห์นี้ จะถูกนำมาใช้เป็นแนวทางสำหรับการกำหนดขอบข่าย และองค์ประกอบสำคัญที่ต้องจัดการสำหรับองค์กร โดยต้องกำหนดเป็นสิ่งที่ควบคู่กัน ระหว่างปัจจัยวัดผล และระดับของผลการปฏิบัติงานที่เป็นเป้าหมายของแต่ละปัจจัย ผลความสามารถในการปฏิบัติงานของโซ่อุปทานที่สำคัญ ที่อาจนำมาประยุกต์ใช้ได้ประกอบด้วย หนึ่ง ผลภายนอกองค์กรที่เชื่อมต่อและเกี่ยวข้องกับลูกค้าคือ สัดส่วนการจัดส่งสินค้าได้ตรงตามกำหนดจากลูกค้า สัดส่วนปริมาณคำสั่งซื้อที่จัดส่งได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ ระยะเวลาที่ใช้ในการดำเนินการต่อคำสั่งซื้อจากลูกค้า นับจากการรับคำสั่งซื้อจนกระทั่งจัดส่งเรียบร้อย และระยะเวลาที่ใช้ในการเตรียมการผลิต จนกระทั่งสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ ในกรณีที่ไม่มีสินค้าคงคลังสำรอง เป็นต้น สอง ผลภายนอกองค์กร คือ ต้นทุนการจัดการด้าน Logistics โดยรวม เปรียบเทียบกับต้นทุนรวม ค่าเฉลี่ยรายได้ขององค์กรที่เกิดขึ้นต่อจำนวนพนักงาน อัตราการหมุนเวียนของสินค้าคงคลัง Inventory Turnover อัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์โดยรวม Net Asset Turnover และช่วงระยะเวลารอบหมุนเวียนวัฏจักรเงินสด Cash to Cash Cycle Time เป็นต้น ปัจจัยวัดผลเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงผลการปรับปรุงพัฒนาโซ่อุปทาน และการดำเนินการในระดับองค์กรโดยรวม ทั้งนี้ในการกำหนดระดับเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับแต่ละปัจจัย ควรจะพิจารณาเปรียบเทียบกับองค์กรที่ต้องแข่งขันโดยตรง จะเป็นการดำเนินการที่เรียกว่า Competitive Benchmarking ทำการวัดเปรียบเทียบผลการปฏิบัติงานในปัจจัยที่มีผลต่อความสามารถในการแข่งขันด้านอุตสาหกรรม หรือปัจจัยที่ลูกค้าให้ความสำคัญ ใช้เป็นสิ่งประเมินการปฏิบัติงานขององค์กร ทำให้สามารถกำหนดความแตกต่างของปัจจัย และทราบถึงสิ่งที่ควรปรับปรุง และเป็นรากฐานในการกำหนดกลยุทธ์การดำเนินงาน และการพัฒนาโซ่อุปทานขององค์กรต่อ SCOR Model ระดับที่ สอง การกำหนดกระบวนการหลักขององค์กร หลังจากที่ได้กำหนดกระบวนการปฏิบัติงานที่เหมาะสม และขอบข่ายการจัดการที่เกี่ยวข้องแล้วนำมาแปลเป็นกระบวนการปฏิบัติงานที่เหมาะสม และสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ได้กำหนดไว้ โดยกำหนดเป็นโครงร่างของโซ่อุปทานขององค์กร และการกำหนดโครงร่างของโซ่อุปทานนี้ จะครอบคลุมการพิจารณาการกำหนดโครงร่างของกระบวนการปฏิบัติงานในส่วนการวางแผน การจัดหาแหล่งวัตถุดิบ การผลิตและการจัดส่งที่มีขอบข่ายการปฏิบัติงาน ทั้งในส่วนการปฏิบัติงานภายใน และระหว่างองค์กร โครงร่างของโซ่อุปทานที่กำหนดนี้ ควรมีความยืดหยุ่นในการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ในความต้องการของลูกค้า และสภาพแวดล้อมในการดำเนินธุรกิจ ในระดับที่ สอง นี้จะมีปัจจัยวัดผลการปฏิบัติงานที่สามารถประยุกต์ใช้เป็นสิ่งชี้ให้เห็นถึงการพัฒนาประสิทธิภาพของโซ่อุปทานขององค์กรได้ อันประกอบด้วยปัจจัยวัดผลการปฏิบัติงานต่างๆ คือ สัดส่วนการจัดส่งวัตถุดิบที่ตรงเวลาจากผู้จัดส่งวัตถุดิบ ระยะเวลาในการส่งมอบวัตถุดิบ นับจากเริ่มออกคำสั่งซื้อไปยังผู้จัดส่งวัตถุดิบ ต้นทุนรวมในการจัดหาวัตถุดิบ วัฏจักรในการจัดการคำสั่งซื้อ ระยะเวลานับจากรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า จนกระทั่งส่งมอบสินค้าแก่ลูกค้า สัดส่วนปริมาณการจัดทำเอกสารที่เกี่ยวข้องในการจัดส่งมอบสินค้าได้ถูกต้องครบถ้วน ต้นทุนในการจัดหาคำสั่งซื้อจากลูกค้า และปริมาณสินค้าคงคลังสำรองที่มี เปรียบเทียบเป็นจำนวนวันของปริมาณความต้องการที่เกิดขึ้น SCOR ระดับที่ สาม การกำหนดรายละเอียดของกระบวนการ เป็นการกำหนดรายละเอียดในแต่ละส่วนของกระบวนการภายในและระหว่างองค์กร ที่ได้กำหนดไว้ในระดับที่ สอง การกำหนดรายละเอียดของกระบวนการนี้ จะอาศัยข้อสรุปแนวทางจากการวิเคราะห์ในระดับที่ หนึ่ง และระดับที่ สอง มาเป็นแนวทางในการกำหนดรายละเอียดเช่นกัน สิ่งที่ต้องดำเนินการในระดับที่ สาม ประกอบด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ คือการกำหนดองค์ประกอบของกระบวนการ การกำหนดปัจจัยนำเข้าและปัจจัยส่งออก ด้านข้อมูลสารสนเทศของแต่ละกระบวนการ การกำหนดแบบแผนการปฏิบัติงานอ้างอิงที่ดีที่สุด การกำหนดสมรรถนะของระบบที่จำเป็น สามารถสนับสนุนการปฏิบัติงานให้บรรลุได้ตามแผน การกำหนดระบบดำเนินงานและเครื่องมือ ให้เหมาะสมสำหรับผู้จัดส่งวัตถุดิบแต่ละราย ในการกำหนดรายละเอียดเหล่านี้ อาจจะต้องอาศัยความร่วมมือในการกำหนดจากทุกๆ ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เช่น ผู้จัดส่งวัตถุดิบ ผู้รับผิดชอบการจัดส่ง ผู้รับผิดชอบการกระจายสินค้าและลูกค้า เพื่อให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติที่เป็นไปได้ และสร้างความเข้าใจที่สอดคล้องกันในการนำไปปฏิบัติให้เกิดประสิทธิผล และ SCOR ในระดับที่ สี่ การนำไปปฏิบัติ เป็นการนำสิ่งที่ได้กำหนดไว้ไปปฏิบัติให้เกิดผลตามที่กำหนดไว้ โดยมีกำหนดแบบแผนปฏิบัติงาน ในรูปแบบที่เหมาะสมกับกระบวนการที่ได้กำหนดไว้ในโครงร่างโซ่อุปทานขององค์กร สำหรับหัวข้อสุดท้ายในโมดูลนี้ จะกล่าวถึงการประเมิน